สวัสดีครับ เจอกันช่องแอร์ลั่นทุ่งครับผม มาครับผมเมื่อนี้มาเล่นกับเพื่อนครับผม อันนี้เพื่อนมาแต่กทม มาอีก
กทม มันจะพูด
มาจะพูดบ่
พูด
นี่เบิ่งเฮาเมนูเฮา มีมาจุ อันนี้ รอเจ้าของบ้านนี่มีแต่แขกครับผม มีวิสกี้ขาวพร้อมต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมาติดตามครับผม น้ำใสใจจริงครับผม ที่ว่ามาจุ เดี๋ยวมาเบิ่งเจ้าของบ้านใช้หาเสียงงามมา
มาเบิ่งเอาแม่เจ้าเดียวเอาแม่
เสียอิหยังเกาะ
ยินเสียง
วินเทจวินเทจเบ้ย เพิ่นมักไลฟ์สดขายดีดีเลยครับผม
โอ้
ตัวละจักบาทครับนี่
อยู่ในลาวร้อยหนึ่งครับทั้งอยู่ในนั้นก็นี่หกสิบนั่นแปดสิบ
บ่ นึกว่าแม่นนั่นสามตัวล้านที่แซ่
คุณ
โอ้
คุณภาพต่างกันบ่ข้างใน
เมื่อบ่
เสียมันสวย
บ่ต่างเลย รายใดอ้ายมักอ้ายเอาขึ้นมาขายร้อยหนึ่งอ้ายบ่มักอ้ายก็ขายแปดสิบ
อ๋อ
แยกไว้แล้วนี่
เอาเอาเดี๋ยวสิอุดหนุนจักตัวอยู่ ใช่ล่ะผู้สาวมักบ่ครับ
อือนึงดิ
ไม่ต้องพูดเรื่องผู้สาว
บ่ มากับไอ้หนุ่มฝรั่งเศสครับผมน้องเทง
เสื้อมีแต่แขนนั่นอันใดได้หลายอันใดได้ผู้สาวสี่คนก็ไปเย็บเป็นสี่แขน
โอ้เดี๋ยวจับอยู่ด้วยเนี่ย
บ่ เออ ก็สวยอยู่
ได้อยู่ได้อยู่
มันก็สีดำเนี่ย
ไปติดตามช่องน็อตไทยทูบมึงครับผมเพิ่นมักไลฟ์สดอยู่ สายหงสายห้า
การ์ตูน
หามามาเจ้าของ ถึงส่วนหมู่มากก็ได้ขายเสียพร้อม ฝาก
ฝากร้านนะนะครับ
ถึงร้านถึงช่องเนาะ
ครับผม
ผู้สาวไลน์บ่ครับช่องทางนี้
บ่
<laughs> เนี่ยใหม่ๆสดๆงามๆ ไอ้บ่าวฝรั่งแต่งตัวรอมาเลยสิมาหาจีบสาวผู้ไทยได้นี่เนาะ
มาเบิ่งเสือ
เอานี่
อืม
ปาดสีเซ็งหน่อยมันไม่กิน
บ่
นะ
มาเบิ่งเสีย
เห็นไม่กินได้ซื้อไหม ปากเงาเดี๋ยวคือปากฉันเนาะแบบที่นี้โอ้ย
กลับ กลับมื้อใดคิดนี่
บีบออกไปได้เบิดไปได้ปลาเลยสิ
ไม่คิด
บ่
กลับมื้อใดนี่
เดี๋ยวกูยานในมันลง
กลับวันจันทร์
วันจันทร์โอ้ คือบ่เมียขึ้นมาเรียนนำแหน่
อืม
อย่าว่าได้โสด
แล้วมันจะได้เลาะเนาะ
หาบ่ออกกล้องไหมล่ะ
เพื่อนก็มีครอบมีครัวเบิดแล้วเหลือแต่อาบนี่นะครับผม เพิ่นยังโสดคือเก่า
บ่ดีเพิ่นนี่
เขาคนสูงสูง
จะเป็นท่านมีคนเอาดิ
เออ
กันดีกันดี
บ่
ยังถ่ายยังคอยอยู่นะ
กันดีมีเมียแล้วบ่
บ่มันบ่ดีมันว่าหมู่มีเมียมันบ่ดีเพิ่นนี่
<laughs> ว่า ตัดคู่แข่งกว่าเพื่อน เอาสักคำกันนะ
ไปหอมมึงอีกวะ ต้อง
แจ่วขาผู้ครับผม มื้อนี้ มา นี้
โกงมือ
นี้ออกจากบ้าน หลายปียังเฮ็ดแจ่วแซ่บคือเก่าตัวนี้ นักการครับ อีกสักคำ ตอนหน่อยโพด เห็นบ่คลิปไอ้ใหม่
อืม
สามคำอิ่ม ซอยจุ <laughs> คำใหญ่ๆครับผม เอาสักคำมันนะครับ
เอายังจะครับนี่บ่
ตูไหมตูไหมตูไหม
เอาบ่ ยี่ตอนใหญ่ๆมีให้เลือกอยู่
อืม หมูเรียนนำกันมาแต่
ต้องเอาหอม เอาหอมหลายๆครับ
ปวชถึงปวสครับผม เรียนนำกันมาห้าปีครับผม
ต้องเลี้ยงมือยังแบบ
เออ กินยำแดดเสียวยำแดดมันจุเหนื่อยนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปเฮ็ดเมนูลวกจักหน่อย
ค่ะ
มาครับผมบูครัวครับผม อันนี้ก็คือแฟนไอ้น็อต
ครับผม
ไอ้น็อตไทยทูบครับผม
น้ำบ่ทันอาบอยู่ค่ะ
เดี๋ยวเพิ่นสิพามาลวก แซ่บๆอัน
มื้อนี้บ่ได้กินง่ายครับลวกแก๊สเบิด
เฮ้ยได้กินง่ายกันอ่ะ อันเพื่อน
ครับผม
เพื่อนอยากมาอยู่บ้านผู้ไทยนำเฮ็ดจั่งใดมีสาวโสดอยู่บ่
เฮ้ย
เป็นตาแนะนำให้อาจอยู่บ่
เอาเมียอยู่นี่เท่านี้แหล้วมาอยู่นี่เนาะ
เออ มาเรียนนำก็ต่างมาเบิ่งสาวผู้ไทยพร้อมเด้ เมียบ่มีหมู่บ่มีพวกโสดคือจั่งอาจบ่นี่
นี่เอา
นี่คือเก่าผมบ่เอิ้นมาเล่นนำแหน่ <laughs>
วันพฤหัสเนาะมื้อนี้เขาเจ้าเฮ็ดงานทางอื่น
อ๋อ เจ้าก็มีการมีงานเบิดแล้วเนาะ
ไฟสูง
มา เดี๋ยวให้ เขยผู้ไทยเฮ็ดสู่กินครับมื้อนี้ มันมีสูตรบ่เพื่อนเราต้องเอาออกก่อน
บ่เด้ครับบ่มีสูตรบ่มีหยัง
<laughs> มันฮ้อน อันเนาะ
บ่ได้ใส่สูตรใส่หยังเด้อผมนะแต่ดังไฟผมบ่อยากดังอยู่สิไม่ให้ผมใส่สูตรจังได๋เนาะ
อืม อืม นี่นะครับผม ต้องมีสุกมีดิบกันไป
นี่สูตรมันนี่มันต้องเอาก้านของอันนี้เด้มาคนนะ
บ่
งาน
เอาใบทิม
เอาใบทิ่มเอาก้าน
เอาใบทิมแล้วเอาก้านคนจะสิหอมเข้ากันจักหน่อย
ต้องทิ่มใบหนึ่งเด้
แม่น
เออ โอ้โห
อืม
สุกแล้วนะ
สุกแล้วบ่
เอาคนดีๆสุกแล้วนะ
คันคนดีๆสุกเอาคนเร็วสุกบ่สุก
อ่าครับผม ใครอยู่
ผมเป็น ผมเป็นคนเร็วมันบ่สุก
ผมเป็นคนดีอยู่
คนดีเป็นสุก
<laughs> เอาคนจะดีครับผม เอาโยกจังหน่อย
ได้มาบาน
เอาเนี่ยอะไร
ไปเฮ็ดงาน
ฮะ
ไปเฮ็ดงานอยู่ดอน
คนบ่ได้นะ
โอ้
อื้อเฮ็ดบ่มุมตีนมุมมือเฮ้เฉพาะเมียให้ตลอด
ไม่ ไอ้เนี่ยพอแห้งหน่อยได้คนน่ะ
บ่
ไอ้ตัวยังได้อยู่
อืม เขาคุมเอาหรือเจ้าของคุมเอาเขา
ก็จะคุ้มเอา
บ่โอ้เป็นจั่งซี้ตัวนี้
นั่นแหละยืดยิ้มเลยเนี่ย
<laughs> บ่แม่นเจ้าของอยากได้เขาบ่
โอ้ยระดับบ่าวนอนเนาะ
หือคันบ่อยากได้เขาบ่ไปแต่งหลายแสนปานดอก
บ่ได้เสียเงินหลายปานนั้นดอก
เออบ่ได้เสียเงินหลายปานดอก
เอาสั้นเหลาสีชมพูนั่นล่ะเอาไปซุกไรพอแล้วยกไปเบิดหมอนเลย
เอากินเอา พอแล้วพอแล้ว เออ อู้มีหลายคนมาลุ้นช่วยกันครับผม
ประมาณพันหนึ่งก็คืนอยู่
ต้องขอบคุณสถานที่ที่ดีครับผมบ้านเสาเทคมีผ้ามงผ้าไหมขายครับผม
อยู่ทำไม
ผ้าไหมแพรว่า ใส่ใส่นี่ตำเองกับมือครับผม
เติมเองกับมือ
ตำเองกับมือมีราคาหลักพันถึงหลักแสนครับผม
แดน อันนี้ของแม่ ที่เข้าขาแม่
วันนี้ ผ้าไหม ต้องมาตำตำอยู่ในบ้านเนี่ยครับผมบ่ตำเข้าไปลักขาย <laughs> ในหอข่าวที่เขามาลักใหม่กันอีก
อาบอกเราประจำ
โอ้บ่อึดเงินเนาะเมียพาขายขายนั่นขายนี่บ่อึดแต่แนวขายเทิงเสื้อเทิงอันนี้
เล็กน้อยก็ขายเงิน
<laughs> เฮ้ย
ตับไอ้อาร์ตเด่น
ตับสุก
เดี๋ยวมาไม่อาจ
บ่บ่มันมันบ่แบบ
เอาไง
มันบ่แบบเต้น
มาไม่อาจ
มันบ่เต้นดึบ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 แหม
ป่ะ มาได้การครับผม
ที่มือนั้นแซ่บอยู่บ่
พอมนตรีว่าซั่น
ผู้ใด
อัน
บักอาแปดบ่
รถชนแหม มอไซค์แหม
ผู้ใดพ้อมนตรี
เด็กแล้วในโจแล้วว่าพอมนตรีคือไปล่ะ
บ่
บ่แม่นใช่อั่น แม่นครูโรงเรียนหนองกลางบ่
เออได้การนี่เขาเอิ้นว่ามีเดียมแร บ่ถึงว่าแรครับผมพอดี
นี่ก็มีเดียมนะ
คันเราไปกินสุกหลายเนื้อมันจะหยาบ
เอา
เหมาะเลย
ไส
มี
ก็ยิ้มเดี๋ยวซื้อเหล้า
เท่าใดซั่น
เนื้อตอนผมเนาะ
สู่กินละแหม
เท่าใด
ร้อยหกสิบก็ร้อยหกสิบโลดน่ะ
มันต้องสดโอ้ซื่อเถาะ
ก็ถามเนาะบ่รู้จักราคา
อื
<laughs> บ้าง
ม
มาถือว่ามาอุดหนุนเสื้อเพื่อนครับผมขายเสื้อ
เสื้อวินเทจ
งามๆครับผม
เสื้อเก่า วินเทจนี่มันเป็นเก่าบ่
แม่นครับผม มันก็มี
เรียบร้อยเด้อ
แล้วแต่ ยี่ห้อหรือมูลค่าบางตัวก็ตัวละแสนตัวละล้านก็มี
ตัวละล้านเนาะเผื่อมันกูให้เนาะก็เบิ่งคลิปนั่นปาดโธ
อ๋อ่
ว่ะ
ก็เสื้อแจ๊ดเด้
บ่บ่ ที่เราเข้าไปเบิ่ง
ไอ้แจ๊ดเสื้อกันขาดมันยังบ่นี่เนาะกันขาดมันยังใส่เนาะ
มันเป็นกระแสเห็นบ่ครับว่า ตอนแรกขายห้าห้าแสน
มันต้องมาพ่นเฮ็ดใหม่เด้หั่นน่ะ
บัดอันนี้ก็เป็นล้านจั่งซี้นะ
ซื้อมาตัวละเป็นหมื่นกว่าเนาะ
มันหาบ่ได้เสื้อตัวนั้น
หาบ่ได้
ตัวตัวล้านหนึ่งน่ะ
มีอยู่เสื้อวินเทจตัวละล้าน
หึ
เอาไปเบิ่งได้แหมเที่ยอะไรคลิปเที่ยไอ้เที่ยคลิป อยู่อั่นประเทศเราน่ะกว่าเสื้อวงสิดังอั่น
เสียบเลย
ดาราใส่เริ่มแรก บักแจ๊ดใส่ชมพู่ใส่ ชมพู่ใส่แฮ่งหนักกว่าดอกผ้าเช็ดตีนบ้านเรา
มา
ขาดเบิดน้ำขี้ตะเลียน้ำเสื้อน้ำแขน
อืม แต่ตัวหลัก
เป็นเทรนเนาะ
ใช่
หมื่นตลอด
ขาดเป็นหูเป็นหูน้ำคอขาด ซื้อมาตัวสามหมื่นเนาะ
เขา
เสื้อขาดซื้อมายังมาถึงตัวละแสนเนาะ
เทรนนะ
อืม
เมียนหายเอาเมียจัด
เขาเอื้นว่า ความชอบของไผของมัน
แต่ว่าขายตัวได้เด้ซื้อมาสามหมื่นก็ขายได้สามหมื่น อ้าวแม่
เป็นไงเพื่อนมาอยู่ผู้ไทยนี่เขากินแต่เหล้าขาวบ่
บ่แล้วกูบ่ได้กินต่อหยังกูบ่มีเงิน
ขนาดเสียเสียบนโพนยังบ่มีเงิน ซั่วสิคือจั่งเรา
กะโหลกกะลาเฮาเนาะ
อืม
โอ้ยไผกับไผดอกช่วงนี้ โอ้ย
โอ้ย
อยู่ได้แต่นำข้าราชการเงินเดือนเขาตายตัว
อยากจะถึกไล่ออกเมื่อใดได้เฮาเนี่ย
อืม
จะไปหาเฮ็ดหน้างานลาออก
อืม
โอ้ย
มาเที่ยง
มาเล่า
ไม่เฮ็ดสวนบ่
คันงวดรถเบิดเนี่ยสิได้ง้อไผ
โอ้ยบักเที่ยงบอกกูเนาะเล่นเกมนำกันอาทิตย์เดียว กูว่ากูบ่ว่างเฮ็ดงานอยู่ห้วยหาเฮ็ดนะอ้ายงานว่าซั่นลาออกมาเล่นเกมว่าซั่นกูลาออกเลยเขียนใบลาออกเลยมาเล่นเกมน้องเนาะ เอาว่าเอาเอาเอาตามนี้
เป็นจั่งใด ได้การคือเก่าบ่
ก็เป็นจังซี่ได้กินเหล้าขาวจังซี่
อยู่กรุงเทพกินเบียร์ล้อแม่นธรรมดาเด้
อืม
ยุ่งเยอะเลยไม่ไปร้านนั่งกินอยากกินเหล้าหยังกระทั่งไม่กิน
บ่ได้เห็นบ่ซุมื้อนี้
ไม่
คือเงินทุกสบาททุกทุกสตางค์ก็ต้องผ่านเมียก่อนเงินเหรอติ
ว่างั้นที่ไอ้ครีมเนี่ยหอดได้หน่อย โอ้
เด็กๆมาแล้ว
ของขอ เปียกๆเลย
<laughs> ผมก็ชอบดีวะ
ก็ดีว่าหืมแม่นป่าเน่าเพิ่นแล้วแค่บอกบ่วางสิ
ตัวขาดเด็กหน่อยดิ
เออ
กูว่าเป็นเด็กหน่อยเด้อนี่ได้ยินบอกสิแล้ว
บ่ปานนั้นล่ะ อยู่เด้อกับบ้านใหม่ครับผมบอกเลย คุณพ่อใจดีแท้เด้ว่าซื่อตั่ว
เนื้อสดอย่างเงี้ย
แถมหัวใจ
มันมันไม่ก็จะเอาขายเยอะเป็นกระสุ่ม
ต้องการเท่านั้นไปซื้อน่ะ
สี่ทุ่มหาทุ่มหาทุ่มได้กินเลย
ซื้อมามันมันเป็นสองโลมั้งซื้อมาหลายโล
มื้อนะ
ซื้อสองซื้อสองโลแถมสามโลเนาะอาไปซื้อ
เกือบสามแล้วมันนั่นเราแถมให้
เต็มเคียงเนาะมากิน
ตันถ้าตับก็กินอยู่หันก็หลายเติมแล้วไปอ่าน
เป็นยัง
ปาดไอซิมบ่
เออปานให้ซิม
พอถองไหมบ่พอถองอาดบ่
บ่ล่ะ บ่เคียงบันไม้เพิ่นรู้ใจแท้ติ
อืมเพิ่นเว้าถือคอกัน
จุเนื้อ
โอ้ย จุตัว
ไปเบิ่งอั่น ไอ้ใหม่เด้อบอกเลย คนพะโล้ <laughs> สามคำอิ่มบ่ซื่อเถาะได้ตีข้อมือไว้
ตอนนี้ถึง
โลหนึ่งซอยได้จากตอนโลหนึ่ง
โอ้ย
ไม่มันปาดจับกวนซ้ำเสียงนั่นล่ะมันปาดวางหานน่ะนะมันปาด
ลุ
กำปั้นน่ะเนาะจับกิน
ได้เลยเลยเอาอะไรเลยสี่คนก็คือสี่เปียงนะ
เต็มคำพอดี
เต็มคำเนาะเว้ย
เต็มปากเลยจำงวมวมเลยติว
แม่น
แต่ตับงัวนี่แซ่บอีหลีเนาะ
โอ้กันกินหลายเลี่ยนวะ
อืม
จักผู้เขาเจ้ากินเขาเจ้าก็ ซุมหนึ่งเพิ่นว่ามักตับหมู
อืม
เอาบ้านตับงัวเนี่ยเอาไป
เคยเคยนำเฮียนงานอยู่นำเฮียนงานยามมีงานมีหยัง
อืม
ขาแล้วก็เขาเจ้ากินขาโครงเลยดิ
นี่เว้ย
โอ้ซอย
นี่เด้ค่าโครงงานเตรียมหน่วยซุมกูไป
เยี่ยมไงพาไปกินเนี่ย
ขาโครงโอ
เออเสียปั๊ม
้
ผมเอาไปดาดจังไหมเอาไปดาดจังไหม
กิน อืม
เห็นเขาเจ้าเขาเจ้าปาดจากโตเลยดิ
อ้ายมันเอาไปเฮ็ดให้มันแบบ คือจั่งน้ำร้อนเอาลงจุ่มแหมให้ทั้งข้างมันขาวแหมทั้งในมันสิเป็นฉ่ำๆมัน
นี่
ไปมากเอาไปดาดดาดไฟ
หน่อยแหม
เฮ้ยผู้เล่าก็ดีแหล้วครับผม กินนัวหัวมวนคำเขาไง
แต่ขนาด แต่ขนาด แต่ขนาดเสื้อสายมาจากทางนี้เขาเจ้าเขาเจ้ายังแคกใจอยู่เลย
ขอบคุณครับผมขอบคุณน้องเทงที่ลิ้น โบกใหญ่ๆครับผม
โอ้โหซ้ำนี่ล่ะ
ต้องขอโทษขออภัยอะไรก็คือ อีสานเนาะผมเหล่าขาวกับเนื้อมันเป็นของคู่กันครับผม
เอาน้ำแข็งอันนี้ใส่น้ำมันจั่งเย็น
เออให้เรานะไม่ใช่น้ำ
บ่เลย
ขออนุญาตกึ๊บ
ให้เราก็ใส่แต่มีอันอยาก
อืมโอ้
ต้องอายความดิ
ต้องอา
เห็นอยู่บ่
มาเห็นทำไม
เห็นร้านหน่อยกูอยู่บ่
เห็น
อืม
ชนบ่ <laughs> อ้าเดี๋ยว
อืม อ้าวพร้อมดิเหรอ เชิญ อะไรไม่ได้ยินจะเห็นว่าจะแสงสงสัยเห็นยังก็จะไม่กินเราคือ
อืมเห็นพยานิดเลย
เลย น่านอนเลยเพิ่น
อืม
อืม
พอให้พร้อม
ได้นำหาแท้ๆละ
อืม
แม่นบ่ให้เว้าลาวเด้
อืม มันจะเป็นขันมุขันหมู
เบาไทยปะ
เว้าได้ฉันได้ว่า
พวก
พยายามสี่อ่านสัตว์นี่ อันนี้อะไรเนี่ยไก่อันนี้อะไรหนูอันนี้อะไรหมูอันนี้เด้ม้าเพิ่นว่า
เนี่ยเดี๋ยวเรามาซอย
โอ้ตามกูไปใส่วะ
ซอยจุ
โอ้ไว้ใช้
ตัวหากันนะเฮ็ด
มา เอาอีกสักคำครับผม
ดื่มครับดื่ม
คำนี้ อืม
โทรเฟซโทรหยัง โทรเฟซหรือโทรธรรมดา
อืม
โจ้หยังก็ได้
ครับไป เดี๋ยวคลิปนี้
ย่างไปข้างล่างเลย
ผมจะขอจบคลิปข่าวเพียงนี้
เพราะว่า
บรรยากาศว่าน้ำมูพวกที่แบบ มามีขอบมีครัวอยู่ บ้านอื่นครับผม ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปนะครับสวัสดีครับ